Good morning สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับเนาะวันนี้เรามาเรียนชดเชยวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมกันนะครับเนาะก็วันนี้เราก็จะมาเฉลยใบงานนะครับ มี สอง ใบเนาะที่คุณครูให้ไปก่อนหน้าเนาะเรื่องของ Welcome to my school ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของฉัน และใบงาน subjects วิชาต่างๆนะครับเนาะก็ก่อนอื่นต้องขอชมเชยนะครับ คนที่ทำตั้งใจทำมาเนาะ ทำมาส่งในไลน์ครูคุณครูก็เก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันครับสำหรับคนที่ทำแล้วก็ขอชมเชยเนาะใครที่ยังไม่ทำก็ดูเฉลยนี้แล้วก็รีบทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบงานตัวแรกนะครับเนาะคำศัพท์ที่เขาให้มานะครับเนาะคำศัพท์ที่เขาให้มาเนาะเราดูในกรอบก่อนเนาะ ในกรอบคำแรกเนาะอ่านตามคุณครูเลยเนาะคำว่า classroom classroom เนาะ อ่าตัวนี้แปลว่าห้องเรียนมีตัวอะไรบ้างเนาะสะกดตามคุณครูนะครับ มีตัว C L A S S R O O M เนาะอ่าคุณครูขอขยายแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ อ่าโทรศัพท์บางคนเล็กเนาะจะได้เห็นชัดๆอ่ะตัวที่สองเนาะตัวที่สองอ่านว่า playground playground ออกเสียงตามครูเนาะอ่ะคำว่า play มีตัวอะไรบ้างมีตัว P L A Y ground เนาะ G R O U N D playground แปลว่าสนามเด็กเล่นเนาะ ต่อไป เนาะตัวนี้เนาะตัวบางคนเขียนลืมเขียนตัวนี้เครื่องหมายตัวนี้มาเนาะ อ่ะ มีอันนี้อ่านว่า nurse set room nurse set room เนาะอ่ะ ที่จริงมัน อ่ามันที่จริงอ่าตัวนี้ถ้าปกติมันจะอ่านเป็น nurse room อย่างเงี้ยเนาะแต่ ตัวนี้ มันรวมกันเนาะเป็น nurses เนาะ nurses room อ่ะ อ่ามีตัวอะไรบ้างเนาะห้องพยาบาลเนาะห้องพยาบาล nurse เนาะมีตัว N U R S E เนาะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมาย apostrophe เนาะเครื่องกับตัว s เนี่ยแสดงความเป็นเจ้าของเนาะแล้วก็ตัว s เนาะ R O O M เนาะ room เนาะ nurses room ห้องของพยาบาลก็คือห้องพยาบาลเองเนาะ ต่อไปตัวนี้ตัวนี้อ่านว่า rest room เนาะ rest room rest มีตัว R E S T เนาะ R O O M เนาะ rest room เนาะ ต่อไป อันนี้เป็นห้องเป็นสุขาเนาะเป็นห้องน้ำเนาะต่อไปตัวนี้เป็น cafeteria เนาะ cafeteria มีตัว C A F E T E R A อ่ะ I A เนาะ ca cafeteria เนาะตัวนี้จะอ่านยากหน่อยเนาะอ่ะต่อไปตัวนี้ gym เนาะ gym ฝรั่งอ่าน gym เป็นตัวจอจานเนาะแต่คนไทยเรียกยิมเนาะเป็นยอยักษ์เนาะมีตัว อ่ามีตัว G Y M เนาะเห็นเนาะตัว G เนาะตัว G เป็นได้ทั้งกอไก่แล้วก็จอจานเนาะบางกรณีจะเป็นจอจานเนาะเรื่องหนึ่งที่ครูเคยบอกเนาะตัวนี้เป็นจอจานนะครับเนาะ ต่อไปเป็นโรงยิมเนาะ library library เนาะ library เนาะ L I B R A R Y เนาะ library เนาะแปลว่าห้องสมุด ต่อไป art room art room เนาะ A R T R O O M room แปลว่าห้องเนาะ art แปลว่าศิลปะหรือว่าวิชาศิลปะเนาะ ต่อไป music room music room เนาะ อ่ะ music แปลว่าดนตรีเนาะ หรือว่าวิชาดนตรีเนาะ มีตัว M U S I C เนาะ room แปลว่าห้องอยู่แล้วเนาะ ห้องดนตรีเนาะ ต่อไป science lab science lab เนาะ science เนาะววิชาวิทยาศาสตร์เนาะ มีตัว S C I E N C E เนาะ lab L A B เนาะ ย่อมาจาก laboratory ใช่ไหม เราจะไม่ง่ายสั้นๆเนาะ lab เนาะ ต่อไป language lab เนาะ language lab lang มีตัว L A N G lang เนาะ guage อ่ะ guage ก็จะควบตัวนี้เนาะ G U A G E เนาะ อ่า lab ก็คือห้อง lab ภาษาเนาะ อ่า อันนี้เป็น language แปลว่าภาษาเนาะ lab แปลว่าห้อง lab เนาะ อันนี้แปล language แปลว่าภาษาเนาะ ทีนี้เรามาดูรูปภาพเนาะ ภาพแรกเป็นสนามเด็กเล่นเนาะ ก็ต้องใช้คำศัพท์คำว่า playground เนาะ อันนี้เป็นห้องเรียนก็เป็น classroom เนาะ ต่อไปอันนี้เป็นโรงยิมเนาะ เป็นว่า G G Y M เนาะ บางคนเขียนตัว N มาเนาะ อ่า แก้ให้ด้วยเนาะ นี่เป็นตัว M อ่ะ ต่อไปเนาะ ตรงนี้เรามีคนถามว่ารูป อ่า โรงอาหารอยู่ตรงไหนครับคุณครูเนาะ อ่า โรงอาหารเนาะก็คือนี่เห็นไหม เหมือนกันคาเฟ่เนาะ คาเฟ่เนาะ cafeteria เนาะ ก็คือโรงอาหารเนาะ นี่มันเป็นมาจากภาษาฝรั่งเศสเนาะ ภาษาอังกฤษเอามาใช้เนาะจากหลายๆภาษา อ่ะ ทีนี้เรามาดูห้องนี้เป็นห้องสมุดเนาะ ห้องสมุดภาษาอังกฤษก็ library เนาะ library อันนี้เป็นตัว y เนาะ library เนาะ อ่ะ ต่อไปนี้เนาะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ ก็ต้องเรียนในห้องแลบวิทยาศาสตร์เนาะ อ่า เป็น science lab เนาะ อ่า ตรงนี้เห็นไหมภาษาอังกฤษตรงนี้ ต่อไปอันนี้เป็นห้องศิลปะเนาะ ก็ใช้ art room เนาะ art room เนาะ ต่อไป music อ่า music room เนาะ ห้องดนตรีเนาะ อันนี้เนาะ ต่อไปอันนี้เป็นห้องพยาบาลเนาะ ห้องพยาบาลก็เป็น nurses room เนาะ อ่าอันนี้เขาลืมตัว S เนาะ อันนี้ก็เป็น nurses room เนาะ ต่อไปอันนี้เป็นห้องเนาะห้องภาษาใช่ไหมคุณครูเขาจะใส่หูฟัง นักเรียนก็ใส่หูฟังเนาะไว้ฟังเสียงดูจอเนาะ เป็นเกี่ยวกับการฟังเสียงเนาะ ห้อง lab ก็เป็น language lab เนาะสุดท้ายอันนี้เป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำเนาะ ก็จะเป็น restroom เนาะอ่านี่นะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของอีกใบเนาะอีกใบหนึ่งจะเป็นการทบทวนของเรื่อง subject เนาะ subject วิช my subject วิชาของฉันเนาะใครยังจำได้หรือเปล่าเนาะกลอนที่เราเคยท่องเนาะ อ่า ก็เรามาดูคำศัพท์คำแรกในกรอบเนาะในกรอบเขาให้คำว่า math math เนาะมีตัว M A T H เนาะ M A T H math เนาะคณิตเนาะ ต่อไป Thai T H A I Thai เนาะต่อไปวาดรูปแฟน art ศิลปะเนาะ A R T art เนาะ English เนาะวิชาภาษาอังกฤษเนาะมีตัว E N G L I S H เนาะ English ต่อไปวิชาภาษา วิชาวิทยาศาสตร์เนาะ Science Science เนาะเป็นตัว S C I E N C E เนาะต่อไป Social เนาะวิชาวิชาสังคมเนาะต่อไปตัวนี้ P E เนาะบางคนเขียนเป็น P M เนาะดูดีๆนะเนาะตัว E เขียนอย่างนี้เนาะถ้าตัว M จะเป็นแบบนี้เนาะบางคนเขียน P จุด M มาอย่างเงี้ยเนาะเอาเรามาดูรูปแรกเนาะรูปแรกเป็นวิชาวิทยาศาสตร์หนูก็ใส่ maths math เนาะ อันนี้เป็นวิชา วิทยาศาสตร์เนาะ science เนาะ อันนี้เป็นวิชาภาษาไทยก็ใส่ไทยเข้าไปเนาะต่อไปตัวนี้ภาษาอังกฤษเนาะเป็น English เนาะก็ใส่ ตัวนี้เข้าไปนะครับเนาะต่อไปวิชาพละเนาะสั้นๆเป็น P E เนาะบางคนใส่ P M มาเนาะดูดีๆเนาะ ตัววิชาศิลปะเนาะอ่าเป็นตัว A R T เนาะ ต่อไป โซเชียลเนาะวิชาสังคมเนาะอ่าก็เป็นตัวนี้เนาะอ่าเนาะสำหรับคนที่ใครที่ทำมาเนาะครูขอชมเชยเนาะใครที่ยังไม่ทำก็รีบทำนะครับเนาะ ก็สุดท้ายคุณครูก็ฝากเนาะเราจะต้องเรียนแบบนี้ไปอีกนานเนาะไม่รู้จะเป็นเทอมหนึ่งไปเทอมสองหรือเปล่าเนาะสำหรับ เวลาเนาะทุกคนมีเวลาเท่ากันเนาะแต่บริหารเวลาไม่เท่ากันขอขอให้ ใส่ใจเนาะบางคนอาจจะไปช่วยพ่อแม่ทำงานบางคนอาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือว่ายังไงเนาะพยายามหาวิธีเนาะเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วไอ้ โควิดก็ยังอยู่เนาะเราก็ต้องปรับปรุงตัวเนาะคุณครูเองทุกคนก็ปรับตัวเนาะวิธีการสอนก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่เนาะนักเรียนเอ่ยแล้วก็ผู้ปกครองก็ต้องปรับปรุงตัวเนาะ ปรับปรุงอ่าไม่ใช่ปรับปรุงตัวปรับเปลี่ยนเนาะให้มันเข้ากับสถานการณ์เนาะแล้วก็ ฝากไว้อีกนิดนึงเนาะ ใครที่ตั้งใจเรียนในวันนี้เนาะมันก็จะส่งผล กับเราในอนาคตเนาะ คุณครูก็ฝากไว้เนาะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงดูแลสุขภาพนะครับเนาะ See you ไว้เจอกันเนาะวันจันทร์นะครับเนาะ บ๊ายบาย